เสนอโดย AJ DVD Home Theater เครื่องถ่ายเอกสารเคียวเซรา
ขอบคุณมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งนี่คือ Tonight Show และนี่คือช่วง Talk Show นะครับ Talk Show ของเราในวันนี้ก็เรียกว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจกันทั้งห้องส่งเลย โดยเฉพาะยิ่งท่านผู้ชมที่ได้ชมการประกวด Miss Thailand World ประจำปี 2011 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็คงจะยอมรับเลยนะครับว่าการประกวดครั้งนี้ไทยทีวีสีช่อง 3 จัดได้อย่างยิ่งใหญ่จริง ๆ การจัดงานครั้งนี้จัดขึ้นโดยไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับบริษัท BEC t e r o นะครับเป็นคนจัดแล้วก็คุณณวัฒน์ของเรานี่แหละครับเป็นผู้ที่รันงานทั้งหมด แล้วก็กว่าจะได้กันขึ้นมา ทั้ง 5 ท่านนี้ก็เหนื่อยกันมาก ๆ เลย แล้วก็ตอนแรกก็ลุ้นกันน่าดูเลยนะครับว่าใครจะเป็น Miss Thailand World ใครจะเป็นรองนะครับ การเก็บตัวที่ผ่านมาทุกสิ่งทุกอย่าง จนในที่สุดเราได้ทั้ง Miss Thailand World และรองอีก 4 ท่านมาเรียบร้อยแล้ว แล้ววันนี้จะเป็นครั้งแรกครับที่พวกเธอจะปรากฏตัวทางทีวีในรายการทอล์กโชว์นี่เป็นครั้งแรกจริง ๆ ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับ Miss Thailand World ประจำปี 2011 และรองทั้ง 4 ท่านครับ สวัสดีครับ ยินดีด้วยเลยนะครับทั้ง 5 ท่านกับการประกวดที่ผ่านมานะครับ ผมรู้ว่าพวกคุณคงเหนื่อยมากๆเลย และจากวันที่ตอนนั้นที่มารายการผม 30 คนใช่ไหมฮะวันนั้น 30 คนมารายการผม ผมถามคุณจริงๆ ถามทีละคนก่อนจริงๆเลยถามจากท่านสุดท้ายก่อนเลยนะ คุณคิดว่าคุณจะมาได้นั่งอยู่ตรงนี้ไหมเป็นรองอันดับ 4 จะเป็นรองไหนก็ตามแต่ว่าในที่สุดคุณมาอยู่ใน 5 คนเนี่ยส้มคิดว่าจะได้มานั่งไหม
เอาจริงๆเลยค่ะไม่คิดค่ะ
ไม่คิดนะ
เพราะว่าทุกคนอะสวยแล้วก็เก่งหมดเลยแล้วคือแบบส้มตอนแรกคือเข้า10 คนอะดีใจมากแล้วส้มเป็นคนที่เดินคนแรกด้วยหมายเลขหนึ่งมันตื่นเต้นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แน่เลยอะคนทุกคนสวยหมดเลยอะ
นั่นคือความรู้สึกของเราเลย่แต่วันนี้ได้มานั่งที่นี่จริง
ใช ใช่
ๆ แล้ว
ดีใจมาก
ปุ๋ยล่ะครับปุ๋ยล่ะ
ปุ๋ยก็แอบมีคิดเล็กๆนะคะ
โอ้โห
แอบมีคิดเล็กๆค่ะ
ว่า
ว่าอาจจะแบบได้เป็นหนึ่งในห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีคิดเหมือนกัน
มีคิดเหมือนกันค่ะ
ดีดีโอเคครับซาร่า
ไม่คิดเลยค่ะ เพราะว่าจากการเก็บตัวเนี่ย30 คนนี่คือสวยหมด คือเราเลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียวว่าคนไหนที่จะได้ตำแหน่ง เพราะว่าใช่ค่ะ
มองไม่ออก
เพราะทุกคนเก่งเก่งกันจริงๆค่ะ
และปีนี้พูดตรงๆนะ30 คนไม่มีใครพูดไม่เป็นเลยนะ จริงๆนะคือพูดได้เป็นพูดได้ฉาฉานทุกคนโกโก้ล่ะครับ
ใช่
ค่ะก็ตอนแรกก็แอบมีเล็งบ้างว่าจะได้เข้า10คนพอได้เข้า10คนก็โอเคได้เข้า10คนแล้วนะพอได้เข้า5คนปุ๊บหวังที่5เลยสิ่งที่มาประกวดในครั้งนี้ก็คือฐานะก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากคือคุณแม่ก็กู้เงินด้วย
กู้เงินเข้ามาประกวด
ใช่ คือ กู้เงินนี่หมายถึงว่าคือเขากู้เงินมาให้เราแบบ ไม่ว่าจะเป็นแบบซื้อของอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เอาง่ายๆว่าเสื้อผ้าล่ะใช่ไหม่
<laughs> ใช
ข้าวของต่างๆเราไม่ใช่คนซึ่งอยู่ในสังคมซึ่งแบบว่ามีครบทุกอย่างแล้วพูดกันตรงๆถูกไหม
ใช่
พูดกันตรงๆเพราะฉะนั้นจะบอกว่าเสื้อผ้าฉันก็มีอย่างนี้อย่างนี้ไม่มีฉันไม่เคยมีแต่ว่าเมื่อเข้ามาประกวดเมื่อฉันต้องมาอยู่กับผู้คนเต็มไปหมดแม่ก็ไปซื้อมาให้
ใช่ค่ะ
แต่ต้องกู้เงินเข้ามา
แล้วก็หมายถึงการเดินทางด้วยเพราะว่าไม่ได้มีรถส่วนตัวแล้วก็แบบเดินทางลำบากเพราะมีน้องอีกคนหนึ่งด้วยใช่
ตอนนี้พอไปกู้เงินเข้ามา ถ้าได้ตำแหน่งก็มีเงินไปคืนเขา
ใช่
แล้วถ้าเกิดไม่ได้ตำแหน่งอ่ะ
คือเคยบอกกับแม่แล้วบอกว่า แม่เขาก็จะบอกนะโก้ทำให้เต็มที่นะเพราะว่าเงินที่กู้มาไม่ใช่น้อยๆเลยก็เยอะเยอะพอสมควร
เยอะสำหรับเราล่ะ
เยอะมากคือเป็นเงินที่แบบ
อืม
ไม่สมควรที่จะแม่ที่จะมาทุ่มให้เราเพื่อตรงนี้อ่ะ
อืม
คือมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคะแต่คือหนูคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มาก
อืม
แล้วแบบคือทำไมแม่ต้องทุ่มให้เราขนาดนี้ คือเราก็ทำไม่เต็มที่บนเวทีอะค่ะตอนที่ประกวด
ครับ เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่เป็นมา
ใช่ค่ะ
ลักษณะนั้นมาที่คุณล่ะ Julie 1 ใน 5คิดไหมวันนั้น
คือไม่เคยคิดอะค่ะ ยิ่งตอนที่มา Tonight Show ครั้งแรก ยิ่งไม่คิดอะค่ะเพราะหนูจะเป็นคนที่ตัวใหญ่ที่สุด
อืม
ทุกคนหุ่นดีแล้วก็สวยๆกันทั้งนั้นนะคะ
ความรู้สึกเป็นอย่างนั้นไม่เข้าแน่นอน
ใช่ตอนแรกท้อๆหน่อย ตอนที่มาสมัครครั้งแรกเพราะตัวใหญ่มาก
Julie จริงๆมาจากไหน
มาจากอังกฤษอะค่ะเกิดที่อังกฤษใช่ตอนแรก
มาจากอังกฤษ อยู่ที่อังกฤษเลย
ใช่ค่ะ ตอนนี้ย้ายมาอยู่เมืองไทย
มาตอนที่อยู่อังกฤษนั้นอยู่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่มา
ตั้งแต่เกิดอะค่ะเกิดที่อังกฤษเลย
ตั้งแต่เกิด แล้วทำไมพูดไทยได้ชัดล่ะคะ
แม่เขาสอนมาตลอดค่ะ แล้วก็จะซื้อละครไทยมาดู ชอบดูละครไทย
อ๋อ เหรอครับแล้วพระเอกในใจตอนนั้นพระเอกละครไทย
<laughs> มีทุกอย่าง มีหลายคนนะคะ
หลายคนเลยนางเอกอ่ะนางเอกอ่ะ
<laughs> นางเอกก็จะมีชมพู่อารยา
อ๋อ
พลอยเชอร์มานนะคะ
อ๋อแหมฮิตทั้งนั้นเลยนะฮะ
<laughs> ชอบเล่นละครเก่งอะค่ะ
ครับผมทีนี้ตอนนั้นอยู่ที่อังกฤษมาตลอดเลย ตั้งแต่เด็กเคยฝันอยากจะเป็นนางงามไหม
ฝันค่ะ อยากจะเป็นนางงามมั่งนักร้อง นักแสดงตามประสาเด็กผู้หญิงอะค่ะ
ฝันไปเรื่อยๆฝันไปเรื่อยๆคุณพ่อเป็นคน
ใช่ คนอังกฤษค่ะ
อังกฤษคุณแม่เป็นคนไทยคุณแม่ทำอะไรอยู่ที่นั่นครับ
คนไทย แม่เขาเป็นเชฟใหญ่ค่ะ ร้านอาหารไทย
อ๋อเป็นเชฟอยู่ที่ร้านอาหารไทยเรียนอะไรครับจบอะไร
ใช่ ค่ะ จบ high school ที่อังกฤษแล้วก็มาต่อที่เมืองไทยอะค่ะ เรียนแฟชั่นดีไซน์การออกแบบเสื้อผ้า
ที่เมืองไทย
ค่ะ
ที่มาเมืองไทยนี่เพราะเหตุผลว่าเตรียมตัวเพื่อเข้าประกวด
อยากจะประกวด ใช่ค่ะ พอได้ดู Miss Thailand World ในอินเทอร์เน็ต 3-4 ปีหลังค่ะแล้วก็ตัดสินใจว่าอยากจะมาอยู่ที่นี่อยากจะประกวด
ครับ นั่นคือความคิด
ใช่
ละมาถึงตรงนี้ก่อนนะครับคุณมาอยู่เมืองไทยกี่ปี
ประมาณ 2 ปีอะค่ะปีกว่า
2 ปีเพื่อเตรียมตัวตรงนี้
ใช่
ไปที่โกโก้บ้าง โกโก้เราค่อนข้างดังกว่าเพื่อน เพราะว่าเราเข้ามาประกวดตั้งแต่เริ่มแรกเลยก็เพราะว่าตามหา
ใช่ ตามหาคุณพ่อคือตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมาตามหาคุณพ่อแล้วคือเดินสัมภาษณ์อะไรหลายๆอย่างค่ะแล้วก็แบบเขาก็จะถามว่าครอบครัวเป็นยังไงอยู่ยังไงแล้วคุณพ่อ
อ๋อตอนแรกเขามาถามก่อนครอบครัวเป็นยังไงก็เลยต้องบอกความจริงเขาว่าอยู่กับคุณแม่แต่คุณพ่อไม่อยู่
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็น้องอีก ใช่
คุณพ่อเป็นชาว
เป็นชาวออสเตรียค่ะ
ออสเตรียออสเตรียนี่อยู่ในยุโรปนะฮะไม่ใช่ออสเตรเลียนะออสเตรียแต่ไม่เคยเห็นคุณพ่อเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่เคยค่ะ
ตอนนี้ได้ตำแหน่งแล้ว
ก็แอบมีหวังเล็ก
ว่าข่าวนี้มันจะกระจายไปถึงออสเตรียได้
ๆใช่ค่ะ คือตอนแรกไม่หวังว่าคือมีความหวังว่าอยากจะเจอพ่อพอได้เข้า30คนปุ๊บเริ่มมีหวังเล็กๆแล้วและคือข่าวมันกระแสมันก็เริ่ม drop เริ่มแบบ ไม่มีเริ่มแบบเงียบไปใช่ไหมคะแล้วพอเราได้ตำแหน่งที่2ก็ คือความหวังมันมากขึ้นมากขึ้นทุกวันทุกวันพอเราคือมีผู้ใหญ่ที่คอยจะช่วยเหลือนะคะคือเขาให้เอารูปเอาชื่ออะไรอย่างเงี้ยมาให้แล้วก็เขาจะช่วยตามหาด้วยค่ะ
อ๋อตอนนี้นะ
ใช่
พอได้อันดับ2แล้ว
ก็รู้สึกมีหวังมากขึ้น
คุณอยากเป็นนางงามมาตั้งแต่เด็กเหมือนกัน
อยากเป็นค่ะ
คุณเตรียมตัวยังไงบ้างหรือเปล่า
คือบอกได้เลยว่าการประกวดครั้งนี้ ไม่ได้เตรียมตัวเลยค่ะคุณแม่บอกว่าลองไปนะเขาเปิดรับอายุ17คือด้วยความที่เราเด็กด้วยคือแม่บอกว่า
ตอนนี้เราอายุ
ลองไป 17 ค่ะ
17 พอดีครับ
<laughs>
เราเรียนอยู่ชั้น
ปวชปีที่3
ปวช.ปีที่3เมื่อคุณแม่พูดอย่างนั้นเชื่อแม่
เชื่อแม่คือใช่ค่ะ
เข้ามาประกวด ตอนเข้ามาประกวดครั้งแรกตอนสมัครครั้งแรกน้ำหนักเท่าไหร่
58
58นะท่านผู้ชม58ปัจจุบัน
53 54ได้
53 54ก็ลดไป 4-5 กิโล
ค่ะ ประมาณ ใช่แข่งกับพี่ Julie
แข่งกันลดแต่ Julie เขาลดได้มากกว่า
ใช่
Julie ตอนเข้ามาประกวดน้ำหนัก
ผมประมาณ67ค่ะ
67
67
67ประกวดนางงามเนี่ยนะฮะ67เข้ามาประกวดนางงาม
เป็นความฝันก็เลยอยากจะมาสมัครอะค่ะ
แล้วพอเข้ามาเห็นคนโน้นคนนี้เขาลดน้ำหนักได้เก่งที่สุดเลยครับท่านผู้ชมเพราะปัจจุบันเหลือ
57ค่ะ
57ลดไป10 กิโลที อ่ะเมื่อกี้กลับไปที่โกโก้อีกทีหนึ่งก็เลยเข้าประกวดด้วยเหตุผลแค่นั้นเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะคือคุณแม่บอกว่าลองมาดูประสบการณ์
โอเค
ใช่
ซาร่า เข้าประกวดเพราะ
ก็มองว่าเป็นโอกาสค่ะ เพราะว่าเราก็เรียนจบแล้ว
จบอะไรครับ
จบจากนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยพายัพเชียงใหม่ค่ะ
ครับผมคิดว่าเป็นประสบการณ์
ค่ะใช่เป็นประสบการณ์แล้วก็อย่างคุณแม่สนับสนุนอย่างมาก
คุณแม่สนับสนุนเป็นคนเชียงใหม่เลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ เป็นคนลำพูนค่ะ
เป็นคนลำพูนแต่ไปเรียนที่เชียงใหม่เคยประกวดมาก่อนไหม
ใช่ ใช่ค่ะ ก็เคยค่ะผ่านมาบ้างค่ะ
ผ่านมาบ้างเพราะฉะนั้นคิดว่านี่เป็นอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะเวทีนี้คือตั้งใจจริงๆ เพราะว่าเราก็เรียนจบแล้วเรามีเวลาเรามุ่งมั่นได้เต็มที่กับเวทีนี้เลยค่ะ
แล้วเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็ปกติค่ะผู้หญิงก็ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงแล้วก็ผิวพรรณ
นั่นคือแค่นั้นเท่านั้น
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็วันนี้ฉันเอาแน่ๆแล้ว
ใช่ค่ะตั้งใจ
ครับ นั่นคือความรู้สึกของซาร่าไปที่ปุ๋ย
ค่ะ
แล้วครับ
ปุ๋ยปีนี้เป็นปีที่2ที่เข้ามาประกวดเวทีนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเข้าไปแต่ว่าติดแค่30คนแล้วก็ตกรอบไป
ครับ ครับ
เลยรู้สึกว่าได้ประสบการณ์แล้วก็ได้แนวคิดอะไรหลายๆอย่างจากเวทีนี้ แล้วพอกลับไปที่บ้าน คุณพ่อกับครอบครัวก็บอกว่าลองอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเนื่องจากอายุเราก็ยังน้อยอะไรเงี้ยค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ก็ ตอนนั้น 21 ค่ะปีนี้
ครับ
22
ครับ
ก็ลองอีกครั้งหนึ่งก็ตั้งใจไว้ว่าปีนี้จะมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
ก็ฟิตหุ่นแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีขึ้น ให้พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น
ครับ
รวมถึงด้วยวิธีการพูดอะไรหลาย ๆ อย่างบุคลิกอะไรอย่างนี้ แล้วพอปีนี้เปิดสมัครเราก็เข้ามาอีกทีหนึ่ง ค่ะด้วยความมั่นใจกว่าเดิม
ครับนั่นคือปุ๋ย
ค่ะ
ส้ม
ค่ะก็คือตอนแรกค่ะเมื่อปี 2009 ส้มเคยประกวด Miss Tourism Queen Thailand แล้วส้มมีโอกาสได้ไปต่างประเทศแล้วรู้สึกว่าณตอนนั้นเหมือนเราทำแบบเราทำได้ไม่เต็มที่เรามีความนอยความที่แบบว่าความเป็นเด็กมากเกินไปค่ะ แล้วมันเหมือนการเป็นนางงามเหมือนความฝันของส้มเองส้มก็เลยแบบเฮ้ยอยากจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งอยากจะมาแก้มืออีกครั้งหนึ่งอยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็อยากจะถ้าเกิดฉันทำได้ก็เหมือนชนะใจตัวเองไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะและอีกอย่างหนึ่งคือ มีข้อตกลงกับคุณแม่ด้วยค่ะ เพราะว่าส้มบอกแม่ว่าให้เลิกทำงานได้ไหมให้อยู่บ้าน
อ๋อ
แม่บอกว่าไม่เลิกยังไงแบบแม่ก็แบบว่าอยากทำงานอย่างเงี้ยค่ะทีนี้พอประกวดเสร็จแม่บอกว่าถ้าได้ตำแหน่งแม่จะหยุดทำงานแล้วอยู่ที่บ้าน
อ๋อ
ก็เลยมีความผลักดันช่วงหลังว่าต้องทำให้ได้นะเพราะว่าถ้าเราได้ตำแหน่งแม่เราก็ไม่ต้องเหนื่อยแล้วก็อยู่บ้านเนี้ยก็เลยแบบทำให้มีแรงสู้ขึ้นอีกครั้งแล้วก็เนี่ยค่ะ
มาประกวด
ใช่ค่ะ
คนเรานี่มาจากครอบครัวแตกต่างความรู้สึกการปรับตัวมันต้องมี มาที่หนูเลย Julie ต้องปรับตัวไหม
ก็จะเป็น ปรับตัวเยอะค่ะ เพราะเป็นเวทีครั้งแรกของหนู หนูก็
ไม่เคยประกวดที่ไหนมาก่อน
ไม่เคยประกวดมาเลย แล้วก็ทุกคนเขาจะประกวดมาแล้วจะเก่งทุกคน จะมีหนูคนเดียวที่ต้องวิ่งตามเขาเร็วกว่า <laughs> ต้องซ้อมเดินหนัก แล้วก็ฟิตหุ่นลดน้ำหนักค่ะ ต้องซ้อมทุกอย่างเลย